ทุกคนคันนี้เป็นรุ่นที่เขาถามกันมาค่อนข้างเยอะ อันนี้คือสปอร์ตขับ4นะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะ ภายในก็คือสปอร์ตขับ4จริงๆ เห็นไหมเห็นที่หัวตัวปรับไหมคะ อันนี้เนี่ยคือตัว ขับ4ของเรานะคะ ที่ทุกคนถามมาเยอะ ราคารถค่าตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ 1089 นะคะ 1,089,000 นะคะ ทุกคนค่ะ ได้ขับ4แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อน เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเรามีการ เปลี่ยนมาใหม่เลยนะคะ ใช้คำว่าเปลี่ยนมาใหม่เลย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็น หน้า Raptor นะคะ เราเปลี่ยนตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะคะ รวมถึงกันชนหน้าด้านล่างด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากให้ลูกค้าเข้าใจไปนิดนึงว่าเวลาที่เราเลือกด้านหน้า Raptor เราต้องเลือกอะไรบ้างใช่ไหมคะ กระจังหน้าเราเลือกแล้วใช่ไหมว่าเป็น Raptor อีกหนึ่งส่วนที่เราต้องเลือกก็คือตัวกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าที่เราต้องเลือกก็คือตัวนี้ค่ะ เห็นไหมเห็นสีตรงนี้ไหม เนี่ยเราสามารถเลือกสีได้ว่าเราจะเอาเป็นสีเงินหรือสีดำแต่ถ้าให้พิมแนะนำปกติแล้วพิมจะชอบเป็นแบบแนวแบบ ถ้ารถสีดำแล้วก็คือใส่สีดำไปเลย มันจะสวยเนาะเนี่ยแบบคันนั้นน่ะก็คือใส่สีดำไปเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ด้านข้างค่ะสำหรับตัว Raptor นะคะสำหรับตัวชุด Raptor ก็คือมีตัวคิ้วล้อแบบนี้มาให้นะคะนี่ Raptor มันจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็เป็นงานดิ่งสีดำแบบนี้นะคะส่วนถัดมาค่ะ ตัวล้อแม็กค่ะทุกคนค่ะ ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกได้เนาะอันนี้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นคล้ายๆก้านวายนะคะก้านวายมันมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ มีวายที่เป็นวายใหญ่ๆ แล้วก็มีวายที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยางเราก็ยังให้เป็นยาง all terrain เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ หรือว่าเป็นยาง RT ก็ได้นะคะ เป็นยางสำหรับผืน ผิวเรียบแล้วก็ตะกุยนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นหลบแดดก่อน <laughs> ตัวสปอร์ตนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่จะไม่เหมือนกับตัว รุ่นเริ่มต้นก็คือ XLS เนาะก็คือจะเป็นตัว ชุดช่วงล่างใหม่นะคะ ก็คือเป็นโช้ค monotube นะคะ หลายๆคนชอบสงสัยว่า เฮ้ย แล้วมัน monotube มัน monotube ยังไง มัน monotube จริงหรือเปล่า ถ้าใครดูโช้คไม่เป็นให้ลองไปดูที่โบชัวค่ะ <laughs> ออกมาจากโบชัวโรงงานแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ เป็น monotube แล้วก็เป็น push start ข้างในค่ะไปดูด้านหลังเลยค่ะ สงสารพี่ตากล้องมากเลยเขาตากแดด <laughs> ถึงแม้อากาศจะเย็นแต่ว่าวันนี้มันก็ยังมีแดดร้อนอยู่เนาะ ด้านหลังคิ้วล้อใส่มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แล้วก็มีครอบไฟท้ายนะคะ มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เขาใส่มาก็คือตัว Raptor ตัวนี้ค่ะเห็นไหมลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้สติกเกอร์ Raptor ตัวนี้ไหมได้ตัวอักษร Raptor ตัวนี้ไหมหรือไม่อยากได้ บางคนเขาไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็แถมเป็นอย่างอื่นให้นะคะ ทุกคนค่ะใครอยากได้รุ่นข้างหลังพีฟตัวนี้นะคะสำหรับตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ ที่เป็นขับ4นะคะ เราใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 70,000 นะคะ ลูกค้าค่ะใครอยากได้ขับ4ในราคา 70,000 มาออกกับพีฟได้เลย เดี๋ยวจัดการให้นะคะ สามารถยื่นไฟแนนซ์